สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับฟีฟ่ายี่สิบสามเพเยโดนะฮะโดยที่วันนี้เราจะมาเล่นเป็นบารโชเอฮะสูรหน้าตัวเก่งจากอันิเมชั่อ,อย่างบูร็อกฮะโดยที่เราจะให้บารเนี่ยมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่กาลังต้องการสูนหน้าตัวจบสกอร์ตึงๆสักคนนึงฮะโดยผลงานของบาร w กับแมนยูจะเป็นไงไปรับชมกันเลยฮะโอ้โหเปิดมานัดแรกเจอลิเวอร์พูลเลยลหรอเียแลนะ้วเริ่มเป็นตัวสำรอง ลงมาแทนมาซียาวนาทีที่เท่ทาไรวะ63แล้วนำอยู่1-0นี่ไงเดี๋ยวกูลงไปเบิร์กสกอร์เพิ่มมาแล้วมาแล้วต้องมาไปแล้วเฮียกูอีโกอีทกูกคือราชากูมาแล้วอลิซอน มึงโดนกูโ oh. อ้โหตรงมาเฮ้ยเอยามาบอลเลยนี่้ไปกูร้าเลยฟอร์ดแม่งเอ้ยโเวิติแม่งมาแล้วโอชิดเฮียเกาช่วยชีวิตเดียวกูลงมาเฮียโอ้โห มาแล้วกูคือราชามาดิกูมาดิกูไม่สมยังไงกูก็ไม่ส่งกูไม่ส่งกูไม่ส่งเอางงไปไก่ตาแตกเลยโอ้โหเฮ้ยแม่งไม่ดึงตัวกหให้กูเลยกูคือราชานะโว้ยเอาสวยดิอือกูไม่ส่ง กูไม่สอบัดูยิงเลยไอ้ชี่อ่ะมาดิบาโลโชเอคือราชานจำไว้โอ้โห้โอ้ยโอชีดอะไรอยู่วะเนี่ยโดนสองหนึ่งเฉยเฮ้ยกล่องหลังมาทำอะไรเลยล่อเปิดมา โอ้ยโอ้โหเี่ยบันได้ม็นบล็อกเศก์กูโอ้ยทีมขวังกลับมาแล้วทางนี้สวยอื้อบาโลช็อปโอ้ยบาโลช็อปโอ้ยมาดิกูคือบาโลโชยเยี่ยมคุณราช้าโอ้โหบาโลช็อปบาโลลัว ออไม่ตรงอีกอีดเหียนียอันมขึ้นมาโคขึ้นมาโคขึ้นมาเฮ้ยเราเร็ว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 มาเร็วเรอมาเร็วเร็วเร็วเนี่ยเฮ้ยโอ้โหช네้าเลือเกินโอ้โหไม่ทันเลย แม่งมกูจะแฮตทีเฮียแดงเทียนโดนไปสอบกูหลาช่าบอลสวยเจอแล้ววะไบตั้นหรอและเจอไบตั้นกูได้สตาร์เป็นตัวจริงเลยไงครับน้องๆอยอะเลยขึ้นอวบมาอวบมา ่งไ s ่ต้อนเขี้ยแม่งเอ้ยให้เพื่อนหน่อยให้เพื่อนหน่อยเขี้ยไม่สมกับเป็นราชาเลยทีมาก่อนแล้วกันนะแม่งเขี้ยโคบอลเสียไปหน่อยเมื่อกี้ใครส่งไม่ใช่ใช่คูยังมอกไปดิเฮ้ย เอาแทงดีน้องรออะไรอ่ะมาแล้วฝันลูกดีเรียย้ยบอลยอูนี่แหละราชาของริงคปู<อ>้ดูจะแฮตนิกนเนี่ยคุณมึงฟงมาลูกโอ้โหแทงโลดีลก็หวานหมูสินี่ไง I am the king now boy ปั่นหวานเจี๊ยบแทงหมาลูกนี้สวยๆนี่นี่แหละพลังแห่งราชาที่ยังคมลูกนี้แูแฮทิกแน่นอนนัดนี้อย่าเปลี่ยนกูออกนะพี่โรน ไม่ไงสามป้งสามเหลี่ยมเลยเฮียยังโหดมเฮียมาดิมาดิกูไปเองทูกนีกูโฟโก้ฮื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 กูบอลโลโชเอ ุ๊บผู้ผูปฟอบอัพเอาโอเคเย้นี่ไงมันผ่งเวลาจบซึ้งดูเพ้ไม่หรือเลยเกือบโดนดาบโอ้โหโอ้ยนี่ไงโอ้ยจะติดอีกแค่ตีดกูชิอะ The final มาครับแล้นัดต่อมาเป็นนัดแมนเชสเตอร์ดาร์บี้โอททฟฟอร์ดเนี่ยจะได้แล้วโ uh. <พ>อ้โหเดี๋มันคิวเกินเฮีย ไม่ส่งยังไงก็ไม่ส oh ่งยังไงก็ไม่ส่งโอ้โหแม่เหอจะยิงยับไปเลยแทงดิเพื่อนโอ้โหหลุดเป็นช่องลูกนี้เน้นๆโอ้โห ไอ้ What the fuck? ยิงไม่ได้แล้วนั่นแม่ขอเป็นลิงเลยเฮียโอชิดู่บอลโลคู่ไปเสร็จเลย updates, ยิงติดตะเลงมาแล้วตามกูไไปทันไงดองู ลูกนี้แหละเน้นๆโอ้โหโอ้โหมาสเตอร์เฮลาดได้ยังไงอืออุณถ่ายมาในเนียแล้วกูยิงไอ้เซฟอีกหรอโอ้โหพี่โรนจะเปลี่ยนกูออกกันนอ้呐 อื <cuanto S 1> ลูกนี้แหละลูกนี้แหละกูลากมาอย่างนี้แหละยังไงก็ไม่ส่งเน้นเน้นโน้ดเน้นเน้นโนู้ลากมาอย่างนี้เหละอือกูลากมาอย่างนี้แหละดูแหละของจริงดูชื่อฟูนี่นี่ราชาไอ้เหี้ยคิมบาโลเนี่ยปุ่นเลย โอ้โหกว่าจะได้เฮียลากแม่ง,งม้าโมอย่างนี้แหละอืมคาดไม่ถึงลอบลูกลากโมโอย่างเงี้ยทางดิ่งทางตรงขอให้บอบ5ลูกแล้วครับ3นัดบาโลเดคิงเออได้ชนะตีนสูงชนะสามนัดรวด บาโลยิ่งาขตงตีตึงๆแล้วดนี่แหละลาสัมโแน่นอนเป็นนี้จบกันแล้วกับอีพีนี้สำหรับความมันของบาโรโชเอนหน้าราชาดีได้กี่รูปจะเล่นกี่นัดเจอกันอีพีหน้าครับน้องๆสำหรับนี้ขอลาไปก่อนบายจ้า